สวัสดีครับ วันนี้ กลับมาชม กระบองเพชรบ้านสวนนะครับ วันนี้เราจะพามาชมต้นไม้ในสวนของเรานะครับ มีอะไรบ้าง เราไปดูกันนะครับ นี่ ต้นนี้นำเหนือครับ ก็คือ น้องจะมีความ สีชมพูแล้วก็มีสีเขียวด้วยนะฮะ จะมีบั้งหรือสันของบั้งเป็นสีชมพูนะฮะ แต่ยังมาไม่ครบนะฮะ น้องยังไม่ครบ ยังเหลืออีก ภูหนึ่งที่ ยัง ไล่ลง นี่ครับ ฝั่งนี้น้องยังมาไม่ครบนะครับ เราต้องรอให้น้องมาครบอีกนิดนึงนะฮะ แต่คิดว่าอนาคตก็ สวยแน่นอนนะครับ นี่ ต้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น LB นะฮะ สีซีเปีย ต้นนี้เก็บไว้เพราะว่าน้องมีความซีเปียเบาๆ เราจะสังเกตได้ว่า สีมันแปลกดีนะฮะ เราก็เลยเก็บไว้เผื่อเอาไว้เป็น เชื้อพันธุ์เอาไว้ผสมนะฮะ เพราะสีเขาแปลกดี อาจจะใช้เป็นแม่ก็ได้นะฮะ เป็นตัวตั้งต้นสำหรับใช้เป็นแม่ ส่วนตัวต่อไปนะฮะ ตัวนี้ไม่รู้โคนอะไรนะฮะ แต่รู้สึกว่ายังไม่ครบนะฮะ แต่บางภูเขาก็ดูสวยดีนะฮะ อย่างภูนี้ เขาก็จะมีความ invert นะฮะ ที่สวยงาม เลยทีเดียวนะฮะ ก็ถ้าได้หน่อมาก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะฮะ โอเค ต้นต่อไปนะฮะ ต่อไปก็เราจะมาดูซีเปีย ต้นนี้จะเป็นซีเปียนะครับ ลักษณะก็คือสีก็ เป็นสีคล้ายๆทองแดงนะฮะ สีซีเปีย ลักษณะของเขาก็ บั้งเขาจะขาวนะครับ ก็ไม่เชิงขาว บั้งจะออก มีสีซีเปียนะ ตรง จะเรียกว่า invert นะฮะ เป็นสไตล์ invert ดูจากสีสันของเขาน่าจะเป็น invert นะฮะ ตัวหนึ่ง แต่ดู ลักษณะสีของเขาคือเป็นซีเปีย ที่มีความสวยงามนะฮะ ตัวนี้ อนาคตก็คิดว่าน่าจะทำเป็นแม่พันธุ์ได้นะฮะ เราไปต้นต่อไปนะฮะ ต้นนี้ก็ชื่อว่า Cat Eye นะฮะ ต้นนี้ไม่เคยให้ดอกให้อะไรเลยนะฮะ อายุอานามก็น่าจะ2 ปีแล้วนะฮะ ออกแต่หนามไม่เคยให้ผลงาน อะไรเลยนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกตากแดดตลอดเวลานะฮะ ก็อยู่ในร่มบ้างผสมแดดบ้างนะฮะ ต่อไป ก็มีอีกต้นหนึ่งนะฮะ ที่ผม ซื้อมา 50 บาทตอนแรกนะฮะ ซื้อมา 50 บาท ในหัวน้องจะมีสีแดงล้วนๆนะฮะ แล้วก็มีสีเขียวปะปนด้วยนะฮะ แต่พอเอามาเลี้ยงไปเลี้ยงมาน้องออกมาลายด่างที่ค่อนข้างจะ อินเวิร์ตที่ค่อนข้างจะ มีลายที่สวยงามนะ คิดว่าอนาคตอาจจะ ครบได้นะ คล้ายๆซีเปียนะครับ แต่สีซีเปียเขาจะ มีความออก แดงๆ แต่ตัวนี้ เขาจะออก คล้ายๆกันแต่สีออกสว่างไปทางสีแดงมากกว่านะฮะ เราสังเกตหน่อเขาจะไม่ค่อยออกสีสันเท่าไหร่นะฮะ หน่อของเขาก็จะเป็นสีเขียวทะมึนทะมึนแบบนี้นะ แต่โตมาเขาก็ น่ารักแน่นอนนะ แล้วก็มีผมมีหน่อทีเล็กนะฮะ นี่ต้นเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่เขา นี่คือต้นแม่ของเขานะครับ มีความดำแล้วก็ยับย่นที่สวยงามฮะ เราจะสังเกตได้ว่าเขามีร่องสีชมพูสวยๆด้วยนะ สังเกตร่องตรงกลางนี้ฮะ จะเป็นสีชมพูสวย ยิ่งแดดแรงๆนะฮะ สีชมพูยิ่งออก น่ารักมากฮะ นี่ ต้นนี้เขาก็ให้หน่อมาเยอะเลยนะฮะ นี่หน่อของเขาก็ตอนนี้มีอยู่9หน่อนะฮะ ที่โตพอจะ แบ่งขายได้แล้วนะ ถ้าใครสนใจ หน่อทีเล็กนะ เป็น สีชมพูเล็กๆนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีแบ่งขายให้นะฮะ ใน Facebook ของผมก็ ยังไม่ได้สร้างนะครับ ยังไม่ได้สร้าง เดี๋ยวจะไปสร้างเพจ EXP Cactus นะ แต่ยังไม่ได้สร้างตอนนี้ คือผมมีสวนใน Google Map สวนชื่อว่า กระบองเพชรบ้านสวนนะฮะ แต่ใน Facebook ยังไม่ได้สร้างนะฮะ โอเคเรามาดูต้นต่อไปนะต้นนี้ที่ผม ได้มาแบบไม่ครบนะฮะเหมือนจะไม่ครบ แต่สีของเขาจะออกเป็นสีเหลือง สีเหลืองที่สว่างนะฮะตอนนี้เขากลายเป็นสีแดงเพราะว่าแดดหน้าหนาวมันแรงนะฮะ แล้วก็ผมเพิ่งทำการตัดรากของเขาไปนะฮะ เขาก็จะมีความคล้ำลงจากแดดแรงแล้วก็ รากยังไม่เดินนะถ้ารากเดินแล้วสีเขาจะกลับมาเหลืองสว่าง ก็ซื้อมาไม่ได้แพงนะครับต้นนี้ซื้อมาในราคาหลักร้อยนะฮะแต่ มันจะด่างแค่2ภูนะฮะตอนที่ซื้อมา แต่ตอนนี้ลักษณะของเขาก็สวยงามแล้วนะ คิดว่าอนาคตอาจจะครบนะอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะครบอยู่ เนี่ยเราก็มีไม้สะสมนะ ไม้สะสม อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็คือ ซื้อสะสมไว้นะอันนี้ไม้ LB สี มะนาวสีเลมอนนะเขียวข้าวบ้างด้วย ตัวนี้ก็ยังไม่ครบนะฮะ แต่อนาคตก็ เหมาะสำหรับจะทำพันธุ์นะฮะ ตัวหนามเดี่ยวนะหนามเดี่ยวแล้วก็ มีความเหลืองสวยนะฮะต้นนี้ เอาไปดูต้นถัดไปนะฮะ ต้นนี้ มาต้นนี้ก่อนนะฮะต้นนี้ตอนนี้ยังไม่สวยนะฮะเพราะว่าเพี้ยเพิ่งลง เขาจะมีแผลเยอะเลยนะครับเพี้ยเพิ่งลง ตอนนี้ก็จัดการเพี้ยไปได้นะฮะคือ ร่องของเขาจะมีความเหลือง เหลืองเขียวปนกันเป็นลายมีแพทเทิร์นที่สวยงามนะเราสังเกตได้จากตอนนี้ แต่เหมือนฟอร์มเขายังไม่มานะ มีนี่จะสังเกตจากนี้นะเขาจะมีลายมีผสมขาวผสมเหลืองนะแต่ตอนนี้เขาแดดแรง เขายังไม่มานะอ่ะ ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ว่า มันแดดแรงนะช่วงเนี้ยสีมันก็เลยจะเพี้ยนๆหน่อย อันนี้มาดูไม้สะสมจากต้นละ35 บาทนะครับต้นนี้ ซื้อมาจาก อุทยานการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะ ซื้อมาในราคาต้นละ35หรือ50 บาทนี่แหละ ก็ไม่ครบนะฮะแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะครบแล้ว ก็ซื้อมา ในราคาไม่แพงนะฮะ แล้วก็ต้นนี้เป็นต้น LB Hybrid ยุคแรกนะฮะที่ผมเก็บไว้ต้นเดียวเท่านั้น ที่เก็บไว้นะรู้สึกว่าบั้งเขา แล้วก็ตัวบั้งกับตัวร่องเขาสวยดีนะ ตัวร่องเขาจะเป็นเหมือนฟ้าผ่านะฟ้าผ่า ก็เก็บไว้เฉยนะไม่รู้จะเข้าคู่กับตัวไหนเพราะว่า ได้ลูกออกมาก็เขียวปัด โอเคแล้วก็มีต้นนี้ นี่ต้นนี้ฮะนำเหนือ ตัวนี้นำเสนอนะฮะกำลังหน่อกำลังจะมา ตัวนี้ก็เป็น invert นะฮะลายครบๆแล้วนะฮะแต่ปกติ เขาจะสีออกไปทาง สีสว่างกว่านี้นะฮะช่วงนี้ แสงแดดค่อนข้างแรงนะฮะสีเขาเลยเข้มขึ้น ปกติเขาจะสีสว่างประมาณนี้นะสีสว่างประมาณนี้ประมาณต้นนี้นะ สีสว่างแล้วก็เขียวก็สวยมาก แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปนะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดู อีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ สะสมอีก ส่วนหนึ่งนะฮะ จะสังเกตได้ว่า บางต้นก็ มีเพี้ย <laughs> บางทีก็กำจัดไม่หมดนะฮะก็ต้องคอย กำจัดไป ในตัวเองนะก็คือแบบคอย ขูดมันออกมาแล้วก็เอายามาทานะเดี๋ยวค่อยทาแล้วกัน นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปมังคุดไม่ครบนะฮะแต่ก็มีความมันความสวยงาม ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว สันด่างตัว ถึงต้นเขาจะเขียวแบบนี้แต่เขาจ่ายลูกด่างนะฮะ แล้วก็เมื่อก่อนผมไปซื้อใน Shopee นะฮะซื้อ เป็นต้นเขียวๆแต่ว่าเป็นเขาคัดด่างอ่ะคัดด่างออกใช่ไหมต้นเขียวๆแล้วแม่มันให้หน่อแบบนี้มานะฮะ ให้มา 3-4 หน่อนะ หน่อค่อนข้างจะสวยอันนี้หน่อไม้แม่สีเขียวนะที่เป็น LB Hybrid ที่เขาคัดด่างทิ้งนะมันออกหน่อสวยมากไง ออกหน่อสวยมากเลยนะฮะ รู้สึกว่ามดจะมา ไอ้พวกนี้มันจะคาบเพี้ยมานะฮะเราต้องคอยกำจัดมัน นี่แน่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน่อที่ เห็นเป็นคราบขาวๆนี่คือผมเอา สไลด์กับแป้ง ฆ่าเห็บหมัดนะฮะ มาผสมก็สามารถฆ่าเพี้ยได้เพี้ยแป้งได้อยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไม้มีชื่อหน่อมีชื่อนะหน่ออะไรไม่รู้หน่อมีชื่ออันนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่เป็นหน่อที่มีชื่อ พวกนี้ก็ เราก็สะสมหน่อไว้นะหน่ออะไรจากต้นอะไรสวยๆเราก็เด็ดมาชำไว้นะ แล้วก็ไปกระถางที่ อันนี้ก็จะเป็น ที่เป็นหน่อที่เราชำไว้นะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะ อุ๊ยแต่หน่อนี้น่าสนใจนะ ดูครับสีสวยมาก นี่ไม้สะสมอีกกระถางหนึ่งนะฮะ ก็จะมีไม่ครบนะฮะ แต่เราจะเอาหน่อนะฮะ หน่อที่สวย มา ทำจำนวนนะ อันนี้พอดีเพี้ยลงผิวเสียนะ แต่ดูเขาเป็นต้นเขียวฟอร์มใหญ่ที่มีร่องสวยนะฮะ เราก็เก็บไว้เผื่อจะได้ลูกเขาสวยๆนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเดดีม นี่ลูกเดดีมนะฮะ ลูกเดดีม อันนี้ก็ ไม้สะสมนะฮะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไร เนปาลีอาร์ตนะครับ เนปาลีอาร์ต อันนี้ไม้โคนดัง ของกระท่อมลุงจรฮะ อันนี้ได้มาราคาเบามาก ส่วนนี้ก็เป็นลูกมังคุดนะฮะ ด่างไม่ครบ แต่เรารอภูที่เขาแบบว่าด่างครบๆนะฮะ ภูนี้ ถ้าเกิดภูนี้ออกดอกเราก็ผสมได้ลูกสวยแน่นอนฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นไม้เขียว แต่ว่าหนามเขา สวยบ้างก็สวยก็เลยเก็บไว้นะ ไม้เขียวธรรมดา ต่อไปนะ อันนี้ก็เป็น ชมพูธรรมดาก็สะสมไปเรื่อยเปื่อยนะ อันนี้ทีเล็กนะ ทีเล็ก มาต่อไปมานี่หน่อมังคุดนะครับ หน่อมังคุดอันนี้เหมือนจะไร้หนามนะ มีหนามบ้างไม่มีหนามบ้าง แล้วก็สีสันแบบ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ มีทุกสีนะ สีเขียว สีแดง สีเหลือง คือครบหมดเลยนะ คล้ายๆ multicolor นะ แล้วก็ทางนี้นะฮะ อันนี้ก็มีความสวยงามมากนะ ลูกซีเปีย คล้ายๆ ซีเปียมังคุด หรือว่า น่าจะเป็นซีเปียมังคุดนะฮะ รอหน่อนะ หน่อสวยแน่นอน เรามาดูความสวยงาม สวยมากนะฮะ มาดู อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เราคิดว่าอาจจะทำพ่อทำแม่ได้นะฮะ ดูจากความแปลก ในฝั่งนี้นะฮะ มันคิดว่ามันดูแบบ ดูแปลกดีนะ เราก็สะสมไว้นะฮะ ลองดูในเนื้อสีเขียวเขาจะมีความสวยงามนะ พวกนี้ผมก็เก็บสะสมไว้นะ โอเค อากาศร้อนแล้วนะฮะ น้ำมูกเริ่มไหลแล้ว ไปเจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไป ว่า มีอะไรมาอัปเดตอีกนะฮะ เจอกัน